สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว แมปกระโดดของคนอื่น หรือว่าด่านกระโดดนั่นเอง เราใช้ตัวแฟดเกมชาแนลนะ ไม่ใช่แฟดเกมทีวีตัวผู้หญิงคนนั้นนะที่ เราจะใช้สองตัวละครคือตัวละครผู้ชายกับตัวผู้หญิง เราจะหา ID คนอื่น รอแป๊บหนึ่งสัก ครู่ นี่ไงได้แล้ว ว่า โอเคใส่เลย ปากกัว ครั้งที่5โอเค รอมันดาวน์โหลด โอ้อยู่ไกลเชียว200 เมตรเนี่ยโอ้โห ว่าทำไมไกลนักหนา เอาซ่อนปุ่มโจมตีด้วย นี่ไง โอ้ขี้ ต้องใช้ตัวบินนี่แหละหรือจรวดบิน นี่ไงก็จะเป็นปลากัวสีรุ้ง นี่ไง เราจะไม่ขี้โกง <laughs> นี่ไงชิวๆคนไทยชอบใช่ไหม นี่ กระโดดไปเลย ผมแต่งตัวลูกเสือใช่ไหมเพราะว่ามันดีอ่ะ <laughs> เกือบตกแล้วไม่แบบเมื่อกี้นี้ <laughs> เกือบ ขึ้นไปกันต่อ อันนี้ให้ปั่นจักรยานเหรอ โอ้โห ไม่ค่อยถนัดมากเลยอันนี้ ให้เราเสี่ยงดวงหรือเปล่า แดง เขียวส้ม เขียวแดง แล้วก็ขึ้นบันไดไป เอ้า แล้ว อันนี้ให้เรากระโดดข้ามดีกว่า ไม่ให้เสียเวลาจนเกินไป แล้วก็ขึ้น ไปต่อโอ้โห อันนี้ให้กระโดดบนโต๊ะ ผู้ชายกระโดด ไกลกว่าผู้หญิงอีก <laughs> อันนี้ ให้เรากระโดด กระโดด กระโดด <laughs> มากันต่อเมื่อกี้ตก <laughs> เมื่อกี้ร้องลั่นกรี๊ดเลย <laughs> ร้องลั่น .com อันนี้ให้เราลงไปว่าจะมีอะไรอยู่ในนี้ ตื่นเต้นจัง โอ้ ให้เราว่าย เอ้า เกือบค้างแล้วไหมล่ะ โอ้ อันนี้นานจัง ขอเวลาสักครู่ เอได้แล้ว โอ้ กว่าจะได้ โอ้ นานมาก นานเป็น 1-2 นาที โอเค เรามาถูกทางหรือผิดทางเนี่ย ช่างมัน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ